ผู้โดยสารหรือเปล่าไม่มีนะครับ ติดรถจอด แท็กซี่ด้วยกันนี่แหละจอด สะพานลอยข้างหน้านี้จะเป็นตรงข้าม สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ ก็ยังมี จอดอยู่ 4-5 คันนะครับ 4-5 คันนี้ผมไม่ต่อนะครับ จะไปต่อคิวตรง โน่นแหละครับ ตรงที่ผมเคยได้ผู้โดยสารออกมานะ ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่าเนี่ยครับประตูสุดท้ายนี่แหละครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ย เยอะอยู่นะ ต่อดีไหมนะ ลองต่อดูสัก10 นาทีนะครับ ต่อสัก10 นาที เพราะว่ามัน มีข้างหน้ามันจะมี คนเดินมาเรียก อีกนะครับก็คือพวกเหมานั่นแหละครับ ถือว่า ขับวันนี้ยังเงียบๆอยู่นะครับเงียบๆอยู่เส้นวิภาวดีหรือว่า วิ่งรถเปล่ามาจากโน่นแหละครับฟิวเจอร์นั่นแหละครับกะว่าจะมา รีบมารับผู้โดยสาร ตรงหน้าดอนเมืองนะครับ วิ่งผ่านมาก็ยัง รถเยอะอยู่ครับรถเยอะอยู่ เศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาดูกันว่า ผมรับผู้โดยสารตรงเนี้ยผู้โดยสารจะเรียกไปไหนนะครับ ก็คือผู้โดยสารกำลังเดินออกมาเยอะเลยครับเนี่ย ก็คือไหลไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเป็น วินที่สองนะครับ วินที่สอง นี่ผู้โดยสารเดินออกมานี่มา สูบบุหรี่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ ข้างหน้านู่นแหละครับอีกข้างหน้าอีก ฝั่งหนึ่งนะ นั่นแหละครับจะเป็นแท็กซี่เหมา พอเรียกเข้าไปบอกว่ามิเตอร์พอมิเตอร์ปุ๊บ ก็ ขอบวกมิเตอร์เขา มันก็คือทำให้เสียความรู้สึกนะครับคน ผู้โดยสารคนที่ เขา นั่งแท็กซี่จริงๆว่ามิเตอร์จริงๆพอไปแล้วขึ้นรถแล้วไปบอกเขาว่าขอเพิ่มมิเตอร์นะครับ เนี่ยข้างหน้านี่เดี๋ยวก็จะเป็นวินของผมแล้วนะครับทีนี้ ก็คือซึ่งนะไอ้คนเรียกแท็กซี่ จะไปเหมาเขานะครับ แล้วก็ผู้โดยสารที่เป็น FC ของผมนะครับ ก็ฟังไว้นะครับ ว่า ถ้าเดินออกมาจากตรงนี้แหละครับ น่าเห็นไหมไอเนี่ยเขาจะเหมาอย่างเดียวครับไม่สมควร นะครับ
นะไปพระราม7ครับ
ครับ
ครับผม อยู่ในบางกรวยอะนะ
บางกรวยนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวรอกลาง
ได้
พอถึงพระราม7แล้ว
ไปตามมิเตอร์ ก็เลยถ้ามาทีหลังบอกไว้ก่อนเพราะว่ามีคนเจอหลายคนแล้ว ในลักษณะแบบว่าไปมิเตอร์ไหมพอขับมาถึงช่วงเนี้ย ก็มาทิ้งเขาลง
อ๋อ
ขอเพิ่มเขา200 300อย่างเงี้ย
อ่า
มันบอกผมบอกทุกคนนะครับ อยู่บาง
เพราะเห็นขึ้นข้างในก็บวกอีก50
ใช่ข้างในบวกอีก50ดีไม่ดีก็บวกเกินกว่านั้นอีกก็มี
อืม
มันมีทุกรูปแบบครับ
ผมก็เลยเดินมาขึ้นข้างนอกผมก็ไม่รู้ไง
ข้างนอกนี่ไม่บวกครับแต่ว่า มันจะไอ้คันที่เปิดไฟกะพริบช่วงนั้นน่ะ เขาจะส่วนมากเขาจะ ไปมิเตอร์ก็จริงครับแต่ว่าก็จะมีบวกเพิ่มเป็น100 200อะครับ
อ๋อ
จะหนักกว่าข้างในอีกนะครับ
เออ
เออ เพราะผู้โดยสารหลายคนแล้ว เขามาถามผมว่า อย่างนั้นอย่างนี้ บางกรวยซอยเท่าไหร่นะครับ
ผมอยู่ตรงโรงพยาบาลบางกรวยตรงแถววัดโพเผือกครับ
โรงพยาบาลบางกรวย ครับ ก็คือเข้าไปลึกอยู่เนาะโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่ครับลึกอยู่ครับ
โอเคมันจะเป็นวงเวียนเล็กๆใช่ไหมข้างในซอยตรงนั้น เราเลี้ยวซ้ายออกไป โรงพยาบาล
ใช่ ใช่ผมเป็นเล็ก
โอเคครับ ช่องไทย
มาไม่ผิดเยอะ
ก็เจอก็190นะครับ แต่ซอยแคบๆนะครับแถวบางกรวยเข้ามาใน หมู่บ้านเนี่ยกำลังยกไป ยอมรับว่าซอยแคบมากนะครับ รถก็ติดด้วยเลยแถว รัชโยธินนะครับรถติด ผมออกกว่านี้ผมก็กะว่าจะออกตรง บางกรวย พระราม 5นะครับฝั่งพระราม 5นะครับ แล้วก็ เข้าบ้านเลยไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ YouTube เกี่ยวกับแท็กซี่ไทย ออนทัวร์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับเนี่ย ซอยนี้มันมีตลาดด้วยนะครับวินมอเตอร์ไซค์เขาก็จอด ขับไม่ระวังเขา ก็ ลำบากอยู่ครับ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เพราะซอยมันแคบต้องเข้าใจ พ่อค้าแม่ค้าด้วยแหละ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแท็กซี่ไทย ออนทัวร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ